สวัสดีนะคะ วันนี้อุปสรรคเยอะค่ะ อัดวิดีโอสองรอบสามรอบ รอบแรกหาย รอบนี้ก็หาย รอบที่สองหาย รอบนี้ไม่รู้จะหายไหม ยายทำน้ำพริกปลา สูตรของยายเองนะคะ อันนี้หอมกระเทียมพริกยายคั่วเรียบร้อยแล้ว ปลาทูนี้ก็ทอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายจะแกะปลา แล้วก็มาตำ เดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยายก็แกะปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวยายจะมาตำเลยนะคะ ยกครกมาเหนื่อยมาก ครกหิน อันเบลอเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวยายขออนุญาตตำก่อน ตำให้แหลกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งครก อันนี้มันเป็นวิธีการถนอมอาหาร เพราะว่าปลาทูเนี่ย น้องเขยยายก็ซื้อมาเยอะ ตอนนี้มันมีอยู่ เหลืออยู่สามเข่งนานแล้ว กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย ยายก็เลยเอามาดัดแปลง เอาปลาทูเนี่ยมาทอด ทอดแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อ แล้วก็มาตำ อันนี้ยังตำไม่หมดนะคะ นี่เพิ่งตำได้ครกเดียว อันนี้ครกที่สอง แล้วก็อันนี้ยังเหลืออยู่อีกครกหนึ่ง เป็นสามครก ตำเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แห้งๆ ใส่มะนาว น้ำปลา ชูรสอะไรเรียบร้อย แล้วก็ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ มันเป็นการถนอมอาหาร วิธีหนึ่งนะคะ ของคนที่อยู่ตามชนบท <laughs> เนี่ยยายกำลังตำครกที่สองอยู่ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ ยายจะได้ปรุงให้ดูค่ะ ครกที่สองเสร็จแล้ว เดี๋ยวตักออกก่อนนี้ยายยังไม่ได้ปรุงนะคะ ยายตำไว้แล้วเดี๋ยวปรุงทีเดียว ปรุงเสร็จแล้วก็ยายจะเอามาคั่วในกระทะนิดนึง เพื่อที่ว่ามันจะได้เก็บไว้ได้นานๆ จะได้ไม่เสียนะคะ ปลาทูหกตัว ตัวใหญ่ๆ ขออนุญาตตำครกที่สามต่อนะคะ ครกที่สามเสร็จแล้ว ยายตักใส่กระมังเลย ไม่ใช่น้อยนะ โอ้ยร้อน ตามแล้วก็จะได้ หนึ่งกะละมังใหญ่ๆ เดี๋ยวยายขออนุญาตไปเอามะนาวก่อนนะ นี้ได้มะนาวมาแล้ว หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถ้วย เดี๋ยวยายจะบีบมะนาว ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายขออนุญาตบีบมะนาวให้หมดก่อนนะคะ บีบมะนาวเสร็จแล้ว ยายก็จะเติม ผงชูรส หนึ่ง สอง สาม สามช้อนเล็กๆ ตามด้วยน้ำปลา แค่นี้ก่อน แล้วยายก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เยอะมาก เหมือนไปเลี้ยง ทหารทั้งกองร้อย ชิม แต่ว่าอ่อนเค็ม ยายขอเติมน้ำปลา อืม โอเคใช้ได้แล้ว เดี๋ยวยายก็ปิดเตาเลยนะคะ เอาลงไปนาบกับกระทะหน่อยๆ โอ้ พัดลม พัดลมมันพัดเตาแก๊ส <laughs> กระเจิงเลย ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ทำแบบนี้เก็บไว้ได้นานจ้ะ เพราะว่าปลาทูเขาซื้อมาแล้วมันเยอะเกินไปอ่ะมันกินไม่ทัน ยายก็เลยเนี่ยเอามาทำแบบเนี้ย นาบกับกระทะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นาบแบบเนี้ย นาบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะค่อยๆกลับ หอม ในนี้เดี๋ยวยายก็จะแบ่งนะคะ แบ่งไปให้น้องเขย ที่สมุทรสาครหนึ่งกระปุก แล้วยายของยายเอาไว้หนึ่งกระปุก แล้วก็ให้พี่เขยหนึ่งกระปุก <laughs> สามบ้านค่ะ แต่บ้านพี่สาวคนโตไม่ต้องให้ เพราะเจ้านั้นเขาทำกินบ่อย <coughs> ขิง เมื่อยแขน ทั้งตำทั้งผัด ชิมอีกนิดนึง ตัวยายเองไม่ค่อยกินเปรี้ยว จะออกเค็มๆ ออกแนวอีสานอีสานหน่อย แต่พี่สาวยายคนนั้นอ่ะ ก็จะกินเปรี้ยว มันเมื่อเช้าก็ฝากมาให้ ฝากมาให้ถ้วยหนึ่ง กินไม่ได้ เปรี้ยวมาก เคล็ดแคล อันนี้กำลังอร่อย เดี๋ยววันเสาร์เขาก็มา น้องเขย ใส่กระปุกให้เขาไปกิน เขาไปทำงานผู้ชายส่วนมาก ไม่ค่อยได้ทำอะไรกิน เที่ยวก่อนยายก็ทำ อะไรอะเต้าเจี้ยวหลน แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องดู เริ่มละ เริ่มจะแห้งดีแล้ว โอเค อันนี้ยายคิดว่าใช้ได้แล้วนะ นี่ แห้งดีแล้ว โอเค ยายก็เดี๋ยวจะปิดแก๊สแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ยายก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เผื่อจะเป็นไอเดีย ของคนอื่นๆ ที่ว่า ไม่รู้จะถนอมอาหารแบบไหนก็เป็นคำแนะนำง่ายๆจากยายนะคะ ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ พบกันเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ